การออกแบบชีวิตเราเนี่ยมันก็ต้องลุกขึ้นมาทำเรื่องนึงในปัจจัยสำคัญคือปัจจัยเรื่องอาหารและอาหารของเรามันไม่ได้บอกว่าอยู่ไกลจากเราเลยเมล็ดพันธุ์นี่แหละคือตัวบ่มเพาะสิ่งที่ทำให้เรามีอยู่มีกินอาหารในจานทุกจานเนี่ยถ้าเรารู้แหล่งที่มาเนี่ยเรามั่นใจได้แน่นอนแต่ถ้าเมื่อไรที่เราไปเห็นอาหารในจานในร้านอาหารต่างๆเราไม่รู้มาจากไหนและเราไม่รู้ว่าแหล่งตัวที่ก่อเกิดวัตถุดิบต่างๆไอ้ผักต่างๆที่เรากินเข้าไปเนี่ยมาจากไหน ไอ้นี่คือคำตอบว่าสุดท้ายแล้วจานข้าวเราทุกจานเนี่ยมันเกี่ยวโยงกับเมล็ดพันธุ์ต่างเพศแต่เรามองเห็นว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว เมล็ดพันธุ์พื้นบ้านของภาคใต้เราเนี่ยก็กล้าแรงว่าเป็นพันธุ์คนใต้จะชอบของเพชร พริกเนี่ยอย่างเช่นพริกชี้ชัยบุรี หรือพริกชี้เนี่ยค่ะเราไว้แกงตำเครื่องแกงไอ้เนี่ยของที่เราใช้ในทุกวันและก็ขาดไม่ได้เลยลูกเขืออรอเนี่ยน่าจะเป็นลูกเขือเล็กๆกว่าแกงน้ำเคยภาคใต้แล้วก็กินเป็นผักเนาะมันรสชาติจะกรอบมาก แล้วก็สำคัญก็คือ ปลูกไม่นานได้กินเลยนาทีนิดเดียวแล้วก็ดกมาก ชุดปันปลูกเกิดจากการที่เราทำเรื่องเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านมาสัก สี่ห้า ปีแล้วก็เราส่งต่อเมล็ดพันธุ์ในซองเนี่ยค่ะให้กับคนที่สนใจปลูกเราเห็นว่าการปลูกของเขาเนี่ยยังมีปัญหาอยู่หลายคนพาไปแล้วนึ่งไม่ได้ลงดินสองก็คือปลูกไม่เป็นสามไม่งอกเราก็รู้สึกว่ามันจะต้องปลูกขึ้นมาทำเรื่องนี้ทำปลูกต้องขยับต่อ ตอนแรกเราคิดว่าทำปลูกที่จะให้คนรู้สึกว่าน่ายิบน่าจับน่าปลูกน่าพาไปส่งต่อให้คนอื่นน่าจะให้เป็นของขวัญก็ดีไอ้นี่คือเลยคิดแพ็กเกจจิ้งเล็กๆขึ้นมาว่าทำปลือหน้าตาน่ารัก ปลูกต่อได้และก็สำคัญก็คือทุกเทศกาลใช้ได้หมดฉีกปุ๊บ กล่องแพ็กเกจจิ้งก็สามารถเอาไส้ลงไปได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อกระถางต่อ แล้วก็ดินเนี่ยก็พร้อมปลูกแล้วก็มีคู่มือในการปลูกด้วยว่าถ้าปลูกมะเขือต้องปลูกหรือก็ปลูกพริกปลูกแบบไหนต้องมีระยะเวลาแล้วก็มีการบันทึกด้วยปันปลูกให้เขารู้สึกว่าปลูกหายปลูกได้ปลูกลงดินแล้วโตเลยเนื้อที่นิดเดียวไม่มีพื้นที่เลยเนี่ยก็สามารถปลูกได้ทำเปลือยเขาได้มีอาหารกินที่ปลอดภัยแล้วก็มีความมั่นคงด้านอาหารจริงๆ คือปันปลูกเนี่ยมองหาคนหน้าใหม่ก็ได้ คนที่แบบเป็นมือใหม่พร้อมที่จะเรียนรู้ และก็สำคัญก็คือถ้ามีปัญหาติดขัดตรงไหนสามารถสื่อสารต่อกันได้ เราก็เหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงนำช่วยบอกช่วยกล่าวกัน แล้วก็สำคัญคือช่วยแนะนำทำให้เขาสามารถพึ่งตัวเองได้ คือพอเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากเห็นวันนี้ เราไม่อยากเห็นแค่เรื่องของการแบบผลิตภัณฑ์เราเติบโต แต่เราอยากเห็นว่าผู้บริโภคเราแข็งแรงและเติบโตกัน